เพื่อนๆ ยายจะพามาชม มะขามหวานสีทองที่ยายทำสาวเขาไว้นะคะ นี่เข้าปีที่สี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ออกดอกแล้วด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ มะขามต้นนี้อายุยี่สิบน่าจะยี่สิบกว่าปีค่ะ ยายมาทำสาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นสาวแล้วนะคะ แล้วก็ให้ออกดอกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมเริ่มออกดอกแล้วค่ะ มะขามหวานสีทองนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ ภาษาเกษตรนี้คือการทำสาวนะคะ ยายตัดข้างบนนะคะ ตัดแต่งกิ่งข้างบนออก สักประมาณ สูงกว่าหัวยายอยู่นี่ค่ะ พอเขาเป็นกิ่งก้านสาขาขึ้นมาก็พอดีเป็นสาวพอดีแล้วไม่สูงนะคะเพื่อนๆสะดวกกับการเก็บลูกนะคะ เพื่อนๆ นี่คือนี่คือ ผลงานยาย <laughs> นี่ออกดอกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มออกดอกแล้วเพื่อนๆ นี่เข้าปีที่สี่นะคะเพื่อนๆคะ เข้าปีที่สี่นะคะ งามบ่จ้างามบ่ มะขามหวานสีทองนะคะ นะคะ เดี๋ยวยายจะถ่ายเข้าไปข้างในให้ดู นี่ยายก็จะตัดประมาณนี้นะคะ สูงกว่าหัวยายนิดนึงค่ะ พอเขาได้เข้าปีที่สามที่สี่นี่ก็ออกดอกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ มีดอกแล้วนะ งามบ่จ้าเพื่อนๆ นี่ค่ะ มะขามหวานนะคะ นี่โอ้ดอกงามมากเลยเพื่อนค่ะ นี่คือการตัดแต่งกิ่งทำสาวนะคะ เข้าปีที่สี่เขาก็จะเป็นสาวเต็มตัว <laughs> นะคะเพื่อนๆ มีหลายต้นนะคะ นี่อีกต้นหนึ่งค่ะ งามมากค่ะ ยายว่าปีปีหน้าดอกน่าจะดกกว่านี้ค่ะ นะคะเพื่อนๆ มะขามหวานสีทอง ตัดแต่งกิ่งทำสาว เป็นสาวเต็มตัวแล้วนะ เข้าปีที่สี่นะคะ เป็นดอกไหมคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะ ผลงานผลงาน แต่ไม่ย่ายายตัดเองหรอกลูกหลาน <laughs> เราบอกเขาเลยว่าตัดแต่งกิ่งเท่านี้นะ สูงเท่านี้นะ ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนสูงมาก พอลูกดก เราก็ไม่มีปัญญาเก็บค่ะ นอกจากให้เขามาเหมา ถ้าเราจะเก็บกินเองก็จะยากค่ะเพราะสูงมาก อันนี้ เก็บสบายๆยืนเก็บก็ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่คือวิถี ของชาวสวนนะคะ เห็นไหมดอกงามไหมคะเพื่อนๆจ้า นั่นค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปขอบคุณมาก หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ